วณกว้างอยู่เด้เนาะบริเวณเนาะยาย
เบิ่งพี่น้องผมจะไปทำมัน คนเบิ่งในเวที
บริเวณบ้านเฮากว้างอยู่เด้เนาะ
เฮ็ดจังสิมันกดดันหมอลำเด้พี่น้องมือครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
มาจากบ้านไหนครับแม่
แม่ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ
มาเต้นอยู่นี่ละลูกคอนสวรรค์นี่ละ
บอกครับ โอ้ย คือกดดันหมอลำแต่หมอลำรถมาบ่ทันหอดครบทุกขั้นอยู่
กระทางมันเท่าลูก
ที่กลางหรือว่ากลางวะดิ
โอ้ ย
ที่กลางหรือว่ากลางเนี่ย
สิได้เล่นกลางเดินเนี่ยมันเวทีบ่ต้องตั้งเลย เพราะว่าคนมาเบิ่งกันตั้งศาสตร์ปูสาดแล้วนี่ครับแม่รถเวทีมาบ่ทันครบอยู่อุ้ยบ้านเนี้ยครับแม่บ้านคอนสวรรค์บ่
บ้านคอนสวรรค์
โอ้ยกดดันนั่นหมอลำแถวบาดดี
โอ้ยมื้อนี้แม่บ่ได้เฮ็ดฮอดเวียกไม่จอบจอบตะศาสตร์
บ่ครับ โอ้ย
หมาแล้วก็กดดัน ผู้ชมคือกันผู้ชมก็ว่าเป็นอันอยู่บ้านคือกัน
บ่ เอ้ย แม่เคยเบิ่งบ่ซาเหล่าบันเทิงศิลป์
เบิ่งแล้วเนาะบ่เบิ่งแม่สิมาจองหรือเนี่ย
โอ้ ขอบคุณกำลังใจหลาย
เออ
ๆ ครับ
เออ แม่กับแฟนขับเพิ่นคือกันละ
ครับเอาอ่านเฟซครับขันเฟซครับอีหลีหูบ่หัวหน้าซื้อหยังเอา
กระบูดนั่นเด้
โอ้ นี่ดิพูดพูดจังซี่
นี่ละ
เรารอบ่แม่
รอ
ก็รอแล้วเนาะ
โอ้เนาะ
เออ
พูดจักรพันธ์พะนะ
อุ้มมีดาราหมอลำด้วยเนี่ย
เมื่อแรงอันเราขึ้นหานอย่าลืมไปให้ติปแล้วเด้อแม่
จ้าอันคนหลับคนนอนแต่มันคือว่าอะไรสดไปแต่ละลูก
อันอันนี้ครับแม่รถบัสหัวก็มาหอดครับ
เรามีเรามีอัน
ครับ
ผู้สาวมีแฟนละแต่บุตรจักรพันธ์น่ะตาเป็นหลานเคยได้
โอ้ยใส่สีแยกเสือล่ะแม่เราบ่เคยมีสู่มีแฟนจากเถื่อแม่นครับ
บอกเขาเล่นตลกดีๆเดี๋ยวย้ายมาก็ตลกละ
โอ้ยตลกแม่เตรียมหัวโลด
เป็นตาประทับใจบ่บ้านพวกแม่เนี่ย
โอ้ยประทับใจดีนะแม่แต่ว่าเมื่อไหร่อันถ่ายคลิปถ่ายหยัง
เป็นญาติเป็นญาตินักดนตรีได้
นะครับ ครับผมเป็นอาจารย์มันผู้ใดล่ะครับเนี่ย
เคน่ะน้องตะไคร้น่ะ
อ๋อ ครับผม
รู้จักอยู่บ่
คุณคุณอยู่ครับแม่เดี๋ยวต้องเบิ้งหนา
เออ
หลายคนโคตร
เล่นเบสได้เล่นกีตาร์มาทัด
อ๋อครับ
เล่นเบสเด้
อาชีพแม่นะครับแม่
หลานสาย
ครับโอ้ยเนาะเวลาหมอลำฝ่าวกลางเด้ออีแม่ละมันอันนี้แล้วมาปูสารแล้วคนน่ะรถหมอลำหัวก็เข่ามาพี่น้องมือเลย
อันบ้านพวกแม่พ่อมักสงกรารพระจ้างอีกดอก
คุณน่ะโอ้ยพ่อกันสงกรารนะครับ แม่มือไหนครับวันที่เท่าไหร่ครับ
จ้า
สิบสี่เมษายนครับแม่
จ้าสามแสนหกจ้า
อ๋อ
มาก่อน
แม่นี่แหละจ้างบ้วยคุณแล้ว
นะครับ ผู้ใดจากกับไปมวนน้ำกันเพื่อเก่าแล้วเนาะแม่เนาะ
บ้านนี้เขาก็เลยจ้างแต่เด้
อืมครับผม
ไปดูแตบ้านอื่น
ครับ โอ
พ่อละกี่ดาวที่ตอกเจ้าน่ะ
้ โอเคครับ พี่น้องพ่อกันมาเล่นครับ ผมบานคอนสวรรค์อยู่โรงเรียนครับตั้งอยู่โรงเรียนสนามหญ้าย่างดีครับ พี่น้องมาเล่นจังมาพอกันเด้อครับที่งานสนามประเทศสูงนะครับ ตอนนี้ปูศาสตร์เรียบร้อยแล้วคิดว่า
คนอีกมาทับกับเมียเหรอล่ะ
เออ คิดว่านะหาโมงแรกเนี่ยนะสิเต็มสนามเลยแม่เนาะ
จ้า
โอ้โอเคครับพี่น้องต้องพอกันครับ
เมืองคุณครูด้วยเนี่ย คุณครูโรงเรียนกับของสถานที่ยังไม่จองน้ำมูอยู่
บอกครับ โอ้ VIP VIP นี่นะ
มาแม่ล่ะบักหินบักลาไว้ใส่ลูกไว้ใส่